เขาฝากอะไรกันเข้ามาติ๊กประเด็นก่อน
เขาก็มีฝากประเด็นมาถามถึงประชาธิปัตย์กันเยอะ
อ่ะปชป
หมาแก่ๆเอ้าทำไมใช้คำนี้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
หมาแก่ๆมีข่าวว่าปชปจะเสนอมาดามแป้งคิดว่าจะเสนอมาดามแป้งไหม
หมายถึงหัวหน้าหมายถึงหัวหน้าพรรคใช่ไหม
เสนอมาดามแป้งเป็นอะไรหัวหน้าพรรค เออ
หมายถึงหัวหน้าพรรคใช่ไหมโอเคตั้งไว้ก่อน
อีกกระแสหนึ่ง
รวบ รวบอ่ะโอเค
อีกกระแสบอกมีข่าวว่าคุณกรณ์เตรียม comeback ประชาธิปัตย์คิดว่าคุณกรณ์จะเป็นหัวหน้าพรรคไหม
ตกลงสามชื่อแล้วใช่ไหม
อืม
มาดามแป้ง
คุณกรณ์จาติกวณิช
กรณ์แล้วก็พี่มาร์ค
พี่มาร์คคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อ่ะพี่มาร์คนี่เป็นตัวยืนเป็นตัวยืน
อ๋อพี่เออะไม่มีเหรอ
ไม่มี
อืม
พี่เอไม่เอา
คุณเดียคุณเดีย
ไม่เอา
อืมไม่เอาเหรอคนรุ่นใหม่นะเขาอยากจะ
ไม่เอา ไม่เอา
change ในพรรคไง
เราพูดกันวันนี้พรุ่งนี้ดรเอกับมาดามเดียถ้าเขาจะเปลี่ยนใจหรือดินฟ้าอากาศธาตุทั้งสี่พูดกันลงตัวเราก็ไม่รู้นะ
อืม
เราก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าครั้งแรกเลยเข้าไปทาบทามดรเอเอาอย่างนี้ สาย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 เสียต่อ
สายเสียต่อเลขาพรรค
สายเสียต่อสายเสียต่อ ส่งคนไปทาบทามดรเอแกไม่เอา
อืม
แกนกรู้ แกนกรู้ แกนกรู้
อืมก็คิดถูกแล้วล่ะพูดตรงๆนะ
ถ้าแก รับปาก และแกได้ขึ้นหัวหน้าพรรคจริงๆแกก็รู้ตัวว่าแกก็ แกก็เป็นแค่
นำพาพรรคไป
แกก็เป็นแค่หุ่นเชิด
อ๋อถูก
เพราะว่าทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ในมือของเสี่ยต่อ
อืม
ถูกไหม
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคในสถานการณ์บนเงื่อนไขที่อำนาจทั้งหลายทั้งปวงที่แท้จริงมันอยู่ในมือของเสี่ยต่อ
อืม
ตัวเองเป็นอะไรล่ะ
คุณเชิดไงไม่ต้องแปล
จากนั้นก็บ่ายหน้าไปเจรจากับมาดามเดีย มาดามเดีย
อืม
มาดามเดียก็
เป็นไงมาลำเดียวว่าว่ากระไรว่ากระไร
ก็ก็แรกๆเกิดอาการคันๆอยู่เหมือนกันนะหมายหมายหมายถึงอาการคันเพเยอ
สนใจสนใจสนใจ
แต่ว่าหลังๆนี่
บวกคิดเครื่องคำนวณคิดเลขแล้วเป็นไง
เออ
บวกลบคูณหารออกมาแล้ว
ยังไม่อยากตายตั้งแต่ตอนเด็กๆ โอเคจากนั้นไปไหนอ่ะ
ก็ไปเลยค่ะ
จำนวนไม่น้อยทีเดียวในประชาธิปัตย์ผู้เฒ่าผู้แก่ ของประชาธิปัตย์
หันไปมองคนเดิม
รุ่นใหม่ๆในประชาธิปัตย์หลายต่อหลายคนหลายต่อหลายกลุ่มเขาก็พยายามจะแท็กทีมกันพยายามที่จะดึงเอาพี่มาร์กกลับมา
ๆอืม
แต่เข้าใจว่าผู้ถืออำนาจในปัจจุบันของประชาธิปัตย์ ไม่ happy
ขวางใช้คำนี้ได้ไหมขวาง
ถ้า เอากันอย่างนี้ถ้าเอามาร์คอภิสิทธิ์กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคนะ
โอ้หลังเปลี่ยน
วิมานทลาย
เปลี่ยนหมดเลย
ดีลสารพัดดีล ที่ไปเปิดกันเอาไว้กับ
จบเดียว
ใครต่อใคร พังทลายบรรลัยในพริบตาเดียวเพราะพี่มาร์คไม่เอา
อืม ไม่เอาแน่นอน
เพราะพี่มาร์คไม่เอา
ไม่เอาที่ไปดีลไว้อะที่แอบดีลอะ
มันยุ่งไง
ใช่
มันยุ่งไง
อืมนี่มีเสนอมาอีกหลายชื่ออืม
โดยเฉพาะโดยเฉพาะดีล โดยเฉพาะดีลทอดตัวจะเป็นอะไรทางการเมืองให้กับ ใครบางคนนะนะไม่เอา
เขาดิวเขาดิวแล้วมีแผนการมีขั้นตอนกระบวนการแล้วหมดแล้วด้วย
ไม่เอาไม่เอา โอเค อย่ากันนั้นเลย เขาก็ไปทาบทามไอ้ทุกชื่อนะมีคนโยนขึ้นมาในวงสนทนาหมด
เดี๋ยว มีคนเสนออีกนะ
อืม
รู้ไหมใคร
ใช่
เดาดิ
ใช่
เสนอคุณติ่งมาริกาบุญมีตระกูลอยากเห็นเป็นหัวหน้าพรรค อีกคนก็บอกว่าคุณจ้อนอลงกรณ์อ่ะเป็นได้ไหมอืม
เดี๋ยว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 
มาเยอะจริง
เดี๋ยวผมว่าที่เสนอชื่อติ่งมาริกาเข้าประกวดเนี่ย
กวนละกวนโอ้ย
ผมว่าผมว่ากวน
กวนโอ้ย
ผมว่า
นี่หลายคนด้วยนะ
กวน
นี่หลายคนด้วยนะ
เสนอติ่งมาริกาเนี่ยกวน
นี่เห็นว่ามาละเชียร์ติ่งเป็นหัวหน้าพรรคเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหลายคนหลายคน
กวน กวน กวนแล้ว
อืม
พอพอพอ พอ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 หลุดจากดรเอไปมาดามเดียพอหลุดจากมาดามเดียจะเป็นใคร
กลับมาคนเก่าๆแล้ว
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะดังนั้น หลายชื่อจึงถูกโยนขึ้นมาในวงสนทนาแต่ด้วยความเคารพนะทุกข่าวเนี่ย ทุกชื่อเนี่ย มันเป็นเรื่องที่พูดกันไปพูดกันมายัง confirm ไม่ได้แม้แต่ชื่อเดียวพูดกันกลุ่มๆนะไม่ว่าจะเป็นกรไม่ว่าจะเป็นมาดามแป้ง
นี่มีนายกชายอีก เชียร์นายกชาย
นายกชายเนี่ยมันเป็นชื่อที่โผล่ขึ้นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้
อืมแล้วยังอยู่ในโผไหมเนี่ยเนี่ยเขาบอกเชียร์
ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพเนี่ยผมไม่เชื่อ
อืม
นายกชาย มันเร็วไปสักนิดหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวถ้าผมเจอนายกชายผมจะถามนายกชายนายกชาย
โทรเลยไม่ต้องรอเจอ
โทรตอนนี้เลย
โทรถามเลย <laughs> วัยรุ่นใจร้อนไงอยากรู้อืม
เอาเอาเอาสรุปเอากันอย่างนี้ก็แล้วกันเอากันอย่างนี้ก็แล้วกันมันเป็นการต่อสู้ สองขั้วความคิด ถ้าขั้วความคิดหนึ่ง เขาก็อยากจะเอาอภิสิทธิ์กลับมาฟื้นฟูพรรค
อืม
ในการกลับมาฟื้นฟูพรรค ต้องไม่ตั้งธงอยากเข้าร่วมเป็นรัฐบาลต้องไม่เริ่มจากความกระสันทางการเมืองอย่างนั้นเอาไว้ก่อนจะได้จะได้วางจุดทางการเมืองได้ถูกต้อง
งั้นคุณอภิสิทธิ์เข้ามาไม่ได้แล้วล่ะ
เป็นฝ่ายค้านก็ได้แต่เป็นฝ่ายค้านในมิติใหม่ที่สร้างสรรค์
อืมยังไงคะ
รอวันกลับก็ได้
อืมสะสมสั่งสม
ถูกไหม ถูกไหม
ชื่อเสียง
ถูกไหม
กอบกู้วิกฤต
ถูกไหม
ใช่
แต่อีกขั้วหนึ่งเนี่ย ที่เขาไปดีลอะไรกันเอาไว้เนี่ยเขาก็
เขารับไม่ได้
ยังไงเนี่ย
เขาเอาอภิสิทธิ์ขึ้นไม่ได้หรอก
คือ บนความเชื่อว่า มีแต่การเข้าสู่วงจรอำนาจรัฐเท่านั้นมีแต่
ที่จะไปรอด
การช่วงชิงจนกระทั่งได้อำนาจรัฐมาเท่านั้น เป็นเงื่อนไขเดียวที่จะกอบกู้พรรคซึ่งมันก็พิสูจน์ว่าไม่จริง
เออ
ไอ้สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อยู่ในอำนาจนะ
สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อำนาจเต็มมือ
สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเข้าไปเป็นรัฐบาล
อำนาจเต็มมือใช้คำนี้ดีกว่าเพราะเป็นรัฐบาลด้วย
รองนายกก็เป็น
อืมกระทรวงพาณิชย์
รมวพาณิชย์ก็เป็นรมวเกษตรก็เป็น รมวพัฒนาสังคมก็เป็น
อืมพม อืม แล้วไง
ได้สสแค่หยิบมือเดียวหยิบชิ้นปลามันซะขนาดนั้น
เป็นไงอ่ะ
บนบริบทที่ลุงตู่บริหารแบบผัดกันเกาหลัง บนสถานการณ์ที่ลุงตู่บริหารแบบเกรงใจพรรคร่วมแม้กระนั้น ตัวเอง เข้าสู่อำนาจรัฐได้เยอะขนาดนั้นยังทำอะไรไม่ได้เลย
กอบกู้ไม่ได้เลย
ไอ้สิ่งที่ทำเนี่ย ได้อะไรบ้างผมก็ไม่ทราบ ใครได้ก็ไม่ทราบแต่ว่าภาพรวมๆในสนามเลือกตั้งแพ้ยับเยินแพ้หนักกว่าเก่าแพ้ยิ่งกว่ายุคสี่ปีที่แล้วยุคอภิสิทธิ์ซะอีก
อืม
ดังนั้นดังนั้นในความเชื่อที่บอกว่าต้องมีแต่อำนาจรัฐเท่านั้นที่จะกอบกู้สถานการณ์พรรคกลับมาได้
ไม่จริง
คำถามก็คือจริงหรือเปล่า
เออ
และอำนาจรัฐนั้นมันมันนำมาซึ่งความมั่นคงหรือการกลับสู่เกมของประชาธิปัตย์หรือนำมาซึ่งความมั่นคงกลับสู่เกมของใครของตัวบุคคลไม่ทราบ
อืม
พอละแมวละไม่ต้องส่งเรื่องประชาธิปัตย์เข้ามาแล้วขี้เกียจตอบละเสียเวลา
จบนะ ไม่ต้องส่งชื่อประกวดนะ นี่ส่งชื่อประกวดเยอะแยะเลย ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ส่งชื่อติ่งมาริกาเนี่ยมันมันกวนโอ้ยแล้วนะ
คนกองเชียร์เขาก็เยอะนะ
เชียร์ใคร
หมายถึงเชียร์ติ่งเนี่ย ส่งมาหลายข้อความมากเลยเนี่ย ก็เลยงงว่าแบบทุกคนจะอะไรอารมณ์โหมดเดียวกัน
ผมบอกเลยนะผมบอกเลยนะคนที่เสนอชื่อติ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย แสดงว่าโคตรเกลียดประชาธิปัตย์เลยอะ
นี่มีอีกคนหนึ่งรู้ว่าใคร
โคตรเกลียดประชาธิปัตย์เลย
อีกคนเอาไหม
อ่ะ
อี้แทนคุณก็มานะ
ใคร
มีคนส่งอี้แทนคุณอีกโอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้อย่างเงี้ยมันหยอกไม่ไม่ได้หยอกประชาธิปัตย์นะหยอกเราแล้วอ่ะ
อืม